บัดนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวก็ขาออกว่าอะไรจะแย่เข้าไปในมือ
เก็บบักเขืออยู่สวน บักเขือคืนพี่น้องเอ้ยบักเขือคืน ไปกินกับป่น เพิ่นปลูกเพิ่นปลูก พระเจ้าปลูกเจ้าของกิน <laughs>
อืมยอด โอ้นกกันงาม
อืมเขาก็ไปตำอืม
ล่าง
กินกับตำบักหุ่งกับป่นมะเขือคืน งามงามพี่น้องเลย
มีงาข้างล่าง ข้างล่างนั่นนั่นที่เราถึงข้างล่าง ว้ายหมดแดงตักห้าที่หัวเลย ไป
หมูป่าหมูดงพี่น้องเอ้ย น้อยๆแน่ๆก็กินเบิดนั่นน่ะ โอ้ยคันขายได้บาทเนี่ย
เอ้ยทำขายอยู่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยผักไปเก็บบักเขือคืน เก็บจากสวน สวนเพิ่นปลูกก็บ่กิน เฮาก็เลยต้องมากินพี่น้อง เอามาทุบคั้นใส่กันครับส้มผักกาด ผักกาดหินพี่น้องผักกาดหิน ผักกาดหินบ้านเฮาล่ะผักกาดหิน กับผักเขียคืน คั้นกินกับป่นกับแจ่วพี่น้องเอ้ยแซ่บคักเต็มหม้อกูรู้เลยพี่น้องเอ้ยหม้อน้อยโพดเนาะหม้อน้อยโพด คั้นไว้แต่เมื่อคืนนี่ล่ะก็กินไปแน่ล่ะพี่น้อง ขนาดกินไปแน่ล่ะเด้นี่สวดหมอกูรู้อยู่ส้มผักกาดหินจ้า ใส่บักเขือคืน